สวัสดีครับ ขณะนี้นะครับก็มีข่าวเรื่องของการใช้คลื่นเสียงมารักษาโรคมะเร็ง หรือที่เราเรียกว่าวิธี Histotripsy นะครับ วิธีนี้ต้องบอกว่ามีการใช้จริงในทางการแพทย์แล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของ Histotripsy มาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร หลักการการทำงานเป็นยังไง ใช้กับมะเร็งอะไรได้บ้าง ได้ผลแค่ไหน ขั้นตอนการทำเป็นอย่างไร และมีผลข้างเคียงอะไรบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องราวของ Histotripsy เนี่ยนะครับ มันถูกค้นพบโดยบังเอิญในห้องแลบที่เขาทำงานเกี่ยวข้องกับอัลตราซาวด์ เขาพบว่าถ้าเราปรับความถี่ของอัลตราซาวด์ให้มันสูงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะสามารถทำลายเนื้อเยื่อได้ หลักการก็คล้ายกับการสลายนิ่วด้วยอัลตราซาวด์นั่นแหละครับ อัลตราซาวด์อันเดียวกันเลยใช้ในการสลายนิ่วแต่ว่าใช้ความถี่ที่เป็นคนละความถี่นะฮะ แล้วมันสามารถทำลายตัวเนื้อเยื่อที่เราต้องการได้นะครับ คราวนี้นะครับ ก็เลยมีคนสนใจแล้ว เฮ้ย ปกติการรักษาโรคมะเร็งเนี่ย มันก็มีการผ่าตัดฉายแสงเคมีบำบัดยามุ่งเป้าภูมิคุ้มกันบำบัดพวกนี้ แล้วแต่ละวิธีมันก็มีปัญหาทั้งนั้นเลย เช่น การผ่าตัดบางคนเนี่ยกลัวการผ่าตัด มะเร็งบางอย่างมันผ่าไม่ได้ หรืออยู่ในบริเวณที่สำคัญมากๆ มันก็ผ่าไม่ได้อีกเหมือนกัน บางคนเนี่ยมีโรคประจำตัวเยอะแยะ อายุก็มากแล้ว การผ่าตัดก็อาจจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมีผลข้างเคียงเยอะ ก็ไม่อยากจะทำ เคมีบำบัดล่ะ อ่ะ หลายคนก็รู้ดีนะครับว่ามันมีผลข้างเคียงเยอะแยะไปหมด ผมร่วงนะครับ กดไขกระดูกภูมิต้านทานอ่อนแอลง แล้วก็อีกมากมาย หรือการใช้ยามุ่งเป้า บางอย่างก็ไม่มีเป้าให้มุ่ง ใช้ไม่ได้อีกเหมือนกัน ภูมิคุ้มกันบำบัด บางอย่างภูมิคุ้มกันบำบัดก็ใช้ไม่ได้ ฉายแสงล่ะ อ่ะ แน่นอนมีผลข้างเคียงของมัน แล้วก็ไม่ได้รักษาได้ทุกอย่างนะครับ เนี่ยก็เลยมีคนสนใจแล้วว่าถ้ามันมีวิธีอะไรที่ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องให้เคมีบำบัด ผลข้างเคียงต่ำ มันน่าจะดี แล้วอัลตราซาวด์ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งในนั้นนะครับ ต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ คำว่า Histotripsy เนี่ยมันมาจากสองคำผสมกัน คำว่า histo ก็คือเนื้อเยื่อ tripsy เป็นการสลายทิ้งนะครับ ในที่นี้ก็คือเป็นการสลายเนื้อเยื่อที่เป็นมะเร็ง บางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า lithotripsy นะครับ อันนั้นคือการสลายนิ่วนะครับ litho ก็คือนิ่ว tripsy เป็นการสลายนะครับ ทั้งสองอย่างทั้ง Histotripsy และ lithotripsy เป็นการใช้คลื่นอัลตราซาวด์ในการจัดการกับปัญหาเหมือนกัน แต่เราใช้คนละความถี่นะครับ ตรงนี้ต้องเคลียร์ทุกคนเข้าใจก่อนนะครับว่าอัลตราซาวด์ที่เราใช้เนี่ยมันก็เป็นอย่างเดียวกับการที่เราทำอัลตราซาวด์เด็กในท้องนะครับอัลตราซาวด์ช่องท้องต่างๆอัลตราซาวด์อันเดียวกันนี่แหละครับ แต่มันเป็นคนละความถี่นะครับ ความถี่ที่เราใช้ในการตรวจช่องท้องตรวจเด็กเนี่ย มันก็จะเป็นความถี่ที่ไม่อันตราย ไม่ได้ทำลายเนื้อเยื่ออะไรแต่อย่างใด ดังนั้นทุกคนก็สบายใจได้นะครับว่าอัลตราซาวด์ที่เราเอามาใช้ในการตรวจท้องตรวจ รังไข่ตรวจช่องมดลูกอะไรพวกนี้ไม่อันตรายนะครับ ไม่ได้ทำให้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะครับ และบางคนก็อาจจะคิดไปไกลกว่านั้นว่าเฮ้ยอย่างนี้เราทำอัลตราซาวด์บ่อยๆเนี่ยมะเร็งที่เรามีในร่างกายมันต้องหายไปสิ ไม่ใช่ครับ มันจะเป็นคนละความถี่กันนะครับ อ่าเป็นคนละความถี่กัน ถ้าความถี่แบบที่ใช้ในการตรวจครรภ์พวกนี้จะไม่ทำลายเนื้อเยื่อไม่ทำลายมะเร็งด้วยเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ Histotripsy นี้จะเป็นความถี่ที่สูงพอสมควรในการจัดการกับเนื้อเยื่อที่มีปัญหาได้นะครับ งั้นตรงนี้ต้องเคลียร์ให้เข้าใจก่อนนะ อัลตราซาวด์มันมีหลายความถี่ ถ้าเป็นชนิดที่เราใช้ตรวจครรภ์ตรวจมดลูกต่างๆนี้เป็นความถี่ที่ไม่อันตรายต่อเนื้อเยื่อคุณไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นชนิดที่ใช้ในการรักษาโรค มันจะใช้ความถี่อีกแบบหนึ่งนะครับ เช่นเอาไว้สลายนิ่วหรือสลายมะเร็งเป็นต้นนะครับ มาเข้าเรื่องของ Histotripsy กัน Histotripsy เนี่ยหลักการการทำงานของมันก็คือมันจะปล่อยคลื่นอัลตราซาวด์ความแรงที่สูงมากพอสมควร แล้วโฟกัสไปตรงก้อนมะเร็งทำให้เกิดฟองอากาศในก้อนมะเร็ง ฟองอากาศนี้ก็จะขยายตัวแล้วก็หดตัวอย่างรวดเร็วนะครับ โดยที่ไม่เกิดความร้อนนะครับ มันเหมือนกับการที่เราไปใช้คลื่นเสียงยิงเข้าไปน้ำจนน้ำมันเดือด แต่ว่ามันไม่เกิดความร้อนขึ้นมา มันจะเกิดฟองอากาศขึ้นมานะครับ เหมือนมันจะเดือดเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้เดือด มันเป็นฟองอากาศ การที่ฟองอากาศขยายและหดขยายและหดแบบนี้ มันจะเกิดแรงกลไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง เหมือนกับคุณเอาค้อนไปทุบมะเร็งให้มันตายไปงั้นนะทุบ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 แบบนี้นะครับ โดยที่จะไม่เกิดความร้อนอะไรขึ้นมาเลย แล้วแบบนี้มะเร็งมันก็จะสลายไปนะครับ สลายไปเป็นของเหลวๆ เราจะเรียกวิธีนี้ว่า liquefaction liquefaction มากับมาจากคำว่า liquid ก็คือของเหลว มะเร็งที่มันเป็นก้อนแข็งๆเนี่ยมันจะถูกทำให้มันเหลว แล้วหลังจากนั้นนะครับ ภูมิต้านทานของร่างกายก็จะมาจัดการกับไอ้มะเร็งตรงเนี้ยให้มันหายไป กลายเป็นช่องโบโบช่องหนึ่ง แล้วช่องโบโบตรงนั้นเนื้อเยื่อรอบข้างที่เป็นอวัยวะนั้นก็จะเจริญเติบโตมาทดแทนนะครับ นี่คือหลักการการทำงานของ Histotripsy นะครับ Histotripsy นี้ได้รับการจด เอฟ ดี เอ แล้ว เอฟ ดี เอ อนุญาตให้ใช้แล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม กับมะเร็งตับนะครับ เหตุผลว่าทำไมมาถึงใช้กับมะเร็งตับแล้วไม่ไปใช้กับมะเร็งอย่างอื่น เพราะว่าตับเนี่ยมันเป็นบริเวณที่เราอัลตราซาวด์ได้ง่ายมาก อัลตราซาวด์เนี่ยมันจะไม่สามารถทะลุกระดูก แล้วก็ไม่สามารถทะลุ อากาศได้ ดังนั้นตรงไหนที่มันมีกระดูกหุ้มเนี่ยอัลตราซาวด์จะไม่สามารถผ่านไปได้ นะครับ ดังนั้นถ้าอวัยวะไหนมันอยู่ลึกเกินไปอยู่ใกล้กระดูกอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีความยากลำบากในการใช้วิธีนี้นะ แต่ตับเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แล้วก็บริเวณที่มีอากาศที่ไหนล่ะ ปอด อ่าถ้าเป็นมะเร็งปอดก็จะใช้วิธีนี้ไม่ได้ เพราะว่าอัลตราซาวด์มันจะผ่านตัวที่มันเป็นอากาศเข้าไปถึงเนื้อเยื่อข้างในที่เป็นมะเร็งไม่ได้นะครับ ดังนั้นมะเร็งปอดใช้ไม่ได้แน่ๆนะครับ หรือลำไส้ที่มีลมเยอะๆ ดังนั้นอวัยวะที่อยู่ลึกมากๆ เช่นตับอ่อนเนี่ยบางทีก็อาจจะใช้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าใครเคยไปตรวจร่างกายแล้วไปทำอัลตราซาวด์เนี่ยนะครับในอัลตราซาวด์ช่องท้องในการตรวจร่างกาย บางทีอ่ะคุณอาจจะเห็นว่าหมอเขารายงานผลว่าไม่สามารถเห็นตับอ่อนได้หรือเห็นได้ไม่ชัด เพราะว่ามันมีลมในลำไส้บดบังนะครับ ดังนั้นเนี่ยอวัยวะที่มันเข้าถึงได้ง่ายมากๆแหละแล้วก็มีคนเป็นมะเร็งกันเยอะก็คือตับ ดังนั้นเขาก็เลยเอาวิธีนี้มาใช้กับมะเร็งตับเป็นหลักนะครับ โดยมันจะใช้กับมะเร็งตับได้บางชนิดเท่านั้นนะครับ มะเร็งตับที่ว่านี้ก็คือมะเร็งที่ตัวเนื้อตับเอง แล้วก็เกิดจากเซลล์ตับหรือที่เราเรียกว่าเป็น primary tumor นะครับ คือเกิดที่ตับ และมันก็จะใช้กับมะเร็งที่กระจายมาจากบริเวณอื่นได้ด้วย อันนี้เราเรียกว่า metastatic tumor หรือ secondary tumor เช่น เราอาจจะมีมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่แล้วมันกระจายมาที่ตับ อันนี้เราก็สามารถใช้วิธีนี้ในการจัดการกับมันได้เช่นกันนะครับ โดยคนที่มีก้อนที่ตับแล้วใช้วิธีนี้ได้ จะต้องมีก้อนไม่เกิน สาม ก้อน แล้วแต่ละก้อนจะต้องไม่ใหญ่เกิน สี่เซนติเมตรนะครับอ่าห้ามเกิน สี่เซนติเมตรแล้วมีได้ สาม ก้อนเท่านั้น จะเป็นมะเร็งของตับโดยตรง หรือจะเป็นมะเร็งที่มันกระจายมาจากที่อื่นก็ได้นะครับ วิธีนี้เราจะเลือกก็ต่อเมื่อข้อแรกผ่าตัดไม่ได้นะครับ หรือไม่อยากผ่าตัดนะฮะ แล้วตรงนี้ต้องเน้นย้ำให้อย่างให้เข้าใจเลยนะครับว่าถ้าเป็นมะเร็งตับแล้วคุณผ่าตัดได้ เอาออกไปทั้งหมดได้ อันนี้ยังถือเป็นวิธีที่ดีที่สุดอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันทำไม่ได้แล้ว การใช้ Histotripsy ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งสามารถที่จะเข้ามาใช้งานแทนได้นะครับ วิธีนี้ใช้ได้ในกรณีนี้เท่านั้นนะครับ แล้วผลของมันเนี่ยได้ผลดีถึง เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีการศึกษาติดตามหลังจากทำไอ้นี้ไปแล้ว หนึ่ง ปี พบว่าคนไข้ส่วนใหญ่ยังมีชีวิตอยู่ดี ตับทำหน้าที่ได้ปกติ นี่นะครับ อันนี้คือ Histotripsy ที่มันใช้ในโรคมะเร็งตับนะครับอ้อบางคนอาจจะเคยได้ยินวิธีที่ใช้คลื่นความร้อนไปทำลายตัวมะเร็งตับนะครับที่ที่เราเรียกว่า radio frequency ablation นะครับ radio frequency ablation นั้นจะใช้คลื่นความถี่วิทยุที่สร้างความร้อนตรงบริเวณก้อนมะเร็งของตับนะครับ แล้วก็จะทำให้มันสลายไป แต่อันนั้นเนี่ยมันจะเกิดคลื่นความร้อน ซึ่งคลื่นความร้อนเนี่ยมันมีปัญหาบางอย่างก็คือว่า มันจะทำให้เนื้อเยื่อที่อยู่รอบๆก้อนเนี่ยไหม้ไปด้วย ก็จะเกิดการบาดเจ็บได้ แล้วถ้าเกิดมันอยู่ตรงบริเวณที่ใกล้เส้นเลือดตรงนี้ในตับเนี่ยมันจะทำงานได้ไม่ค่อยดี แตกต่างจากวิธี Histotripsy ซึ่งไม่ว่ามันจะอยู่ใกล้เส้นเลือดแค่ไหนมันก็ทำงานได้ดี แล้วก็ไม่เกิดความร้อนดังนั้นเซลล์ปกติที่มันอยู่นอกเหนือจากตัวมะเร็งเนี่ยไม่โดนทำลายไปด้วย นะครับ อ่าตรงนี้เป็นวิธีหนึ่งซึ่งเจ๋งอย่างหนึ่งนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณใช้คลื่นความร้อนเนี่ยมันทำลายเซลล์โดยการเหมือนกับเผาเซลล์ตายไปหมดเลย มันจะทำลายสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่ง ที่นอกเหนือไปจากเซลล์ปกติ สิ่งนั้นก็คือแอนติเจน ของมะเร็ง อ่า ตรงนี้ถ้าใครฟังผมมาบ่อยๆคงจะรู้จักนะครับ แอนติเจนเนี่ยมันเป็นบริเวณ พิเศษของสิ่งเซลล์ต่างๆ ในมะเร็งเนี่ยก็จะมีแอนติเจนพิเศษของมันเหมือนกัน แล้วตัวนี้นี่แหละถ้าภูมิต้านทานของเราสามารถเห็นมันได้ จดจำมันได้ ภูมิต้านทานของเราก็จะเข้าไปจัดการกับมะเร็งได้ แต่ถ้าเกิดคุณเผามันทิ้งไปแล้วอ่ะหน้าตามันจำไม่ได้ภูมิคุ้มกันเราไม่รู้จักครับ ก็ไม่มีภูมิคุ้มกันเข้ามาช่วยเหลือ แต่ถ้าเกิดคุณใช้วิธี Histotripsy เนี่ยไม่เกิดความร้อน คุณไม่ได้ไปทำลายเซลล์โดยการเผาทิ้ง แต่คุณทำลายมันเหมือนกับคุณเอาไปทุบมันทิ้งจนมันมันละเอียดแหลกเลย การที่มันละเอียดเป็นเป็นผุยผงเป็นของเหลวเนี่ยแอนติเจนมันจะยังคงอยู่เหมือนเดิม แปลว่า ภูมิคุ้มกันของคุณจะรู้จักมะเร็งชนิดนี้และทำงานได้ดีขึ้น แปลว่า ถ้าเกิดบังเอิญมะเร็งตัวนี้มันกระจายไปที่อื่นแล้ว หรือมันมีมะเร็งที่อื่นกระจายมาที่ตับ คุณรู้จักมันดี ภูมิต้านทานของคุณจะตามไปจัดการพวกมันด้วย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ที่ตับก็ตาม ตรงนี้กำลังศึกษากันอยู่ครับ ว่าผลของมันจะมากน้อยแค่ไหน มันคงไม่ถึงขั้นว่าเฮ้ยภูมิคุ้มกันของเราตามไปเจอก้อนที่ลำไส้ใหญ่แล้วโอ้โหก้อนมันเยอะนะจัดการแล้วก้อนหายไปเลย มันคงไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ดีกว่าวิธีอื่นๆ เพราะว่าวิธีอื่นจะไม่สามารถมีผลแบบนี้ได้ครับ นี่นะครับ ดังนั้นอันนี้คือความแตกต่างกันระหว่าง Histotripsy กับการใช้ความร้อนในการจัดการกับก้อนหรือ radio frequency ablation นะครับ แล้วทีนี้พอเรารู้ว่าคนที่เป็นมะเร็งตับเนี่ยสามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้ เรามีการคัดเลือกคนที่ผ่าตัดไม่ได้แน่ๆนะครับ แล้วก้อนก็มีอยู่แค่สามก้อน ไม่เกินสามก้อน ขนาดก็ไม่เกินสี่เซนติเมตร ขั้นตอนการทำมันเป็นยังไง อ่า ตรงนี้สำคัญละ ขั้นตอนการทำนะครับ แน่น้ำแน่แน่นอนว่าจะต้องอดน้ำอดอาหารมาก่อน อย่างน้อยก็แปดชั่วโมง เพราะว่าเราจะต้องดมยาสลบ เหตุผลที่จะต้องดมยาสลบก็เพื่อให้ คุณนิ่งมากๆ ไม่ขยับไปขยับมา ไม่งั้นเดี๋ยวคลื่นอัลตราซาวด์ตรงนี้มันไปกระแทกผิดที่ เดี๋ยวก็เกิดอันตรายขึ้นมาได้ ดังนั้นจะมีการดมยาสลบนะครับ แล้ว หมอเขาก็จะมาใช้อัลตราซาวด์ตรวจว่าก้อนมันอยู่ตรงไหนนะครับก็เหมือนกับหัวหัวอัลตราซาวด์หัว probe ที่มาแปะแล้วก็มีเจลเย็นๆเนี่ยมาแปะตามบริเวณตับเนี่ยตับแล้วก็อยู่ตรงนี่นะครับ ท้องด้านขวาบนนะเขาก็จะอัลตราซาวด์ดูบริเวณที่มันมีมะเร็งนะครับ พอเจอปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้ตัวแขนกลหลังจากเขาหลังจากเราดมยาสลบแล้วนะเขาใช้แขนกลในการถือตัว probe เพราะว่าให้มันนิ่งที่สุดนะครับแล้วก็ยิงไปตรงบริเวณก้อนที่เรา mark ไว้นะครับ โดยเขาจะทำวิธีนี้ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงโดยมากก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง แค่นั้นเองนะครับไม่มีการยิงคลื่นความร้อนไม่มีการผ่าตัดนะครับไม่มีการอะไรเลยนะครับมีแค่การยิงคลื่นอัลตราซาวด์เข้าไปตรงๆใช้เวลา หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงเสร็จ หลังจากเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยครับ เพียงแต่ว่า ต้องมีคนขับรถมานะครับเพราะว่าคุณจะถูกวางยาสลบคุณก็จะงัวเงียกลับบ้านเองไม่ได้ต้องต้องมีคนพามาแค่นั้นเลย แค่นั้นจริงๆนะครับผลข้างเคียงที่เกิดตามอันนี้มาเนี่ยบางคนอาจจะมีการมีการเจ็บบ้างนะครับแต่ก็จะไม่มากส่วนใหญ่ก็จะกินพวกพาราเซตามอลพวกนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับอ๋อไม่ต้องห่วงนะครับบางคนจะบอกว่าพาราเซตามอลเนี่ยมันจะทำลายตับหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวครับต่อให้คุณเป็นมะเร็งตับนะคุณกินพาราเซตามอลเข้าไปเล็กน้อยเนี่ยมันไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลสามารถกินได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอาการอะไรเลยเหมือนกับคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าได้ทำวิธี Histotripsy ไปเสร็จแล้วตื่นมาอ้าวเสร็จแล้วเหรอใช่ครับประมาณนั้นเลย ประมาณนั้นเลยมันจะมันจะรวดเร็วขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มันในการทดลองเนี่ยที่ใช้ในการ อนุมัติเรื่องของ Histotripsy เนี่ย มันเจอคนที่มีผลข้างเคียงรุนแรงแค่รู้สึกหนึ่งในร้อยคน แต่คนคนนั้นน่ะเป็นคนที่มะเร็งตับมันกระจายไปเยอะแล้วเขาทำวิธีนี้เพื่อให้เป็นวิธีทำให้คนไข้ไม่ปวดไม่ทรมานหรือที่เราว่าเรียกว่า palliative care นะครับคนคนนั้นเขามีอาการปวดเยอะจากตัวก้อนไปกดเบียดตามที่ต่างๆเขาก็เลยใช้วิธีนี้แต่สุดท้ายเขาก็ต้องเสียชีวิตเพราะว่ามะเร็งตับมันไปไกลแล้วดังนั้นอันเนี้ยสำหรับผมไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับแต่เขาก็ลงไว้ว่าผลข้างเคียงคนนี้คือเสียชีวิตนะครับเพราะว่าก็ก็เขาเสียชีวิตจริงๆจากตัวโรคมะเร็งมันกระจายนะครับ แต่สำหรับกรณีทั่วไปไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยครับผลข้างเคียงที่มีก็จากการดมยาสลบเท่านั้นเองนะครับเช่นบางคนมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะฮะบางคนมีอาการรู้สึกคันอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็เป็นอาการปกติของการวางยาสลบซึ่งคุณหมอวิสัญญีแพทย์หรือหมอดมยาเนี่ยเขาก็จะมีวิธีในการจัดการกับผลข้างเคียงเหล่านั้นอยู่แล้วคุณก็คุยกับคุณหมอดมยาก็ได้นะครับง่ายๆอันนี้คือขั้นตอนในการทำ Histotripsy นะครับทำวันนั้นกับวันนั้นเลยนะ สำหรับมะเร็งอื่นๆที่เขากำลังทดลองอยู่นะครับก็มีมะเร็งไตและมะเร็งตับอ่อนสองอวัยวะเนี่ยก็เป็นอวัยวะที่สามารถอัลตราซาวด์ได้ไม่ยากนะครับอย่างไตเนี่ยอัลตราซาวด์ง่ายมากเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีความพิเศษบางอย่างก็คือ ไตเนี่ยมันไม่ค่อยได้เป็นมะเร็งมากขนาดตับนะครับเขาก็เลยกำลังทดลองกันอยู่ แล้วก็แน่นอนว่าในไตเนี่ยนะครับมันไม่ใช่อวัยวะที่มันเป็นก้อนแข็งตันทั้งอัน เพราะตรงกลางของมันเนี่ยมันจะเป็นท่อนำปัสสาวะ ซึ่งมันมีความกลวงอยู่นิดหนึ่งนะครับ ตรงนั้นเนี่ย ก็จะต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในการดูในการจัดการนะครับ แล้วอ้ออีกอย่างหนึ่งบางคนถามว่าไอ้ตัว Histotripsy เนี่ยมันจะแม่นยำแค่ไหน มันแม่นยำขนาดที่ว่ามะเร็งในตับเนี่ยขนาดไม่กี่มิลลิเมตรมันก็ยิงถูกครับ โดยที่ไม่ไปทำร้ายบริเวณข้างเคียงเลยแม้แต่น้อย นะครับ ดังนั้นเรื่องของมะเร็งไตเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งหลายคนเอามาใช้นะครับในอนาคต แต่มะเร็งเนี่ยมันจะต้องเป็นก้อนแข็งเท่านั้น ก้อนทั้งก้อนจะต้องเป็นก้อนแข็งๆ ถ้าเกิดว่าข้างในอ่ะมันเป็นกลวงอ่ะมีน้ำมีอะไรพวกนี้อาจจะใช้แล้วผลของมันไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ซึ่งบางกรณีของมะเร็งไตอ่ะมันหน้าตามันเป็นแบบนั้น นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ มันยังคงสามารถใช้ได้อยู่ดีนะครับ ในกรณีแบบนั้นส่วนผลของมันจะเหมือนกับก้อนมะเร็งที่มันเป็นก้อนแข็งทั้งก้อนหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอการศึกษาต่อไปนะครับ ส่วนมะเร็งของตับอ่อน อันนี้แหละที่หลายคนคงเคยได้ยินว่า พอไปเจอมันก็เป็นมะเร็งตับอ่อนระยะแพร่กระจายไปแล้วรักษาอะไรไม่ได้แล้ว บางคนถ้าเจอระยะเริ่มต้นเนี่ยการผ่าตัดก็ไม่ง่ายเลยนะฮะ มันต้องผ่าสิ่งโดยวิธีที่เรียกว่า Whipple's Operation ซึ่งเป็นการผ่าตัดใหญ่มาก ตัดเอาตับอ่อนออกตรงที่มันมีมะเร็งออกนะครับ ตัดกระเพาะตัดลำไส้มีการตัดต่อลำไส้ ตัดถุงน้ำดี คือมันผ่าตัดเยอะแยะไปหมด แล้วก็เป็นการผ่าตัดที่ยาก เป็นการผ่าตัดที่ยาวแล้วแล้วก็ร่างกายต้องฟิตแข็งแรงพอสมควร ซึ่งคนที่เป็นมะเร็งตับอ่อนบางคนไม่ฟิตไม่แข็งแรงเขาอายุเยอะแล้ว ผ่า Whipple เนี่ยอาจจะไม่รอดจากการผ่าตัดด้วย ก็เลยคิดว่าถ้าเราทำ Histotripsy ได้เนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่ง แต่ Histotripsy ของตับอ่อนผมบอกเลยครับไม่ง่าย เพราะว่าโดยทั่วไปเวลาคุณทำอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องท้องเพื่อให้เห็นตับอ่อนเนี่ยมันมักจะมีแก๊สในลำไส้มาบดบังทำให้คุณเห็นตับอ่อนได้ไม่ชัด หรือบางบริเวณก็เห็นไม่ได้ ทำให้เวลาที่เราจะไปยิงมะเร็งตรงนั้นมันไม่ง่ายเลยนะครับ มันไม่ง่าย อาจจะต้องอาศัยวิธีทำงานร่วมกับคุณหมอทางเดินอาหารที่เขาจะส่องกล้องผ่านทางปากเราเข้าไปในกระเพาะตรงนั้นแล้วก็สามารถที่จะส่องอัลตราซาวด์ไปดูตรงบริเวณตับอ่อนได้นะอาจจะต้องใช้วิธีนั้นร่วมด้วย ตรงนี้ก็ต้องรอดูขั้นตอนถัดไปว่าเขาจะทดลองเรื่องนี้บ้างหรือเปล่านะครับ อ่ะดังนั้นผมก็สรุปให้เลยนะครับว่าวิธี Histotripsy นี้มันจะเป็นวิธีที่ไม่ใช่ผ่าตัดนะครับ ไม่มีผลข้างเคียงแบบเคมีบำบัด ไม่มีภูมิคุ้มกันบำบัดเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่มีการฉายรังสีอะไรทั้งสิ้น ไม่เกิดความร้อนนะครับทำได้กับมะเร็งตับเท่านั้นในปัจจุบัน และจะต้องเป็นมะเร็งตับที่มีไม่เกิน สาม ก้อน ขนาดไม่เกินก้อนละ สี่เซนติเมตร จะเป็นมะเร็งที่ตับโดยตรง หรือจะเป็นมะเร็งที่กระจายมาจากที่อื่นก็ได้นะครับ แล้วมันสามารถทำวันนั้นกลับวันนั้นได้เลยนะครับ จะมีการวางยาสลบเท่านั้น ผลข้างเคียงนี่แทบไม่มีเลย มันมีแค่บางคนมีอาการเจ็บเล็กน้อยตรงตรงบริเวณนั้นเท่านั้นเองนะครับ ผลข้างเคียงอย่างอื่นก็ไม่ได้เจออะไรชัดเจนในในการศึกษาครั้งนี้นะครับ สำหรับมะเร็งอื่นๆเนี่ยยังอาจจะต้องรอผลของมันก่อนนะครับ ในประเทศไทยผมไม่แน่ใจว่ามีใช้หรือยังนะครับ แต่ที่อเมริกาก็มีมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ที่เรามีการใช้ตัวนี้เป็นตัวเลือกสำหรับมะเร็งตับแล้วนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ มันยังเป็นสิ่งที่ ทำให้มะเร็งตรงตับเนี่ยมันหายไป แล้วภูมิต้านทานมาจัดการกับไอ้ตัวมะเร็งที่มันโดนย่อยสลายไป หลังจากนั้นเนี่ยเนื้อเยื่อตับมันจะงอกมาทดแทน นะครับ แล้ว การทำวิธีนี้มันยังให้ภูมิคุ้มกันของเราจัดการกับมะเร็งได้ดีขึ้น มันอาจจะไปจัดการกับมะเร็งบริเวณอื่นที่มันกระจายไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ผลของมันก็คงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งถ้าเกิดบางคนเนี่ยเป็นมะเร็งที่อื่น เช่นมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วกระจายมาที่ตับ การรักษาด้วยวิธีนี้มันจัดการแค่มะเร็งที่ตับเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจัดการกับมะเร็งที่ลำไส้ได้ คุณจะเอาอย่างเงี้ยไปยิงที่ลำไส้ไม่ได้นะครับ วิธี Histotripsy ใช้กับมะเร็งลำไส้ไม่ได้ แต่ใช้ได้ถ้ามันกระจายมาตรงตับแล้วจัดการเฉพาะที่ตับเท่านั้น ที่ลำไส้คุณต้องไปตัดมันออกหรือทำใช้วิธีอื่นในการรักษามันเหมือนเดิม และมะเร็งที่ตับย้ำนะครับ ถ้ารักษาด้วยวิธีการผ่าตัดได้ ยังคงเป็นวิธีที่ดีที่สุดอยู่ เราจะไม่เลือก Histotripsy เป็นวิธีแรกนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้เพราะว่าการผ่าตัดมีโอกาสที่จะหายขาด แต่ Histotripsy นั้นให้มันหายขาดตรงนี้ยังคงต้องทดลองต่อไป เพราะว่ายังเป็นวิธีที่ค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็ต้องย้ำอีกทีนึงว่าอัลตราซาวด์ที่เรามีใช้กันทุกวันเนี่ยมันปลอดภัย มันไม่ไปยิงเด็กในท้องให้เขาเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ตรงกันข้ามคือการใช้อัลตราซาวด์ปกติ มันไม่ได้ทำให้คุณปราศจากโรคมะเร็งบอกว่าเฮ้ยอัลตราซาวด์มาฉายแล้วมะเร็งมันหายไปไม่ครับ เพราะมันเป็นอัลตราซาวด์คนละความถี่ มีใช้คนละวัตถุประสงค์ ดังนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจประมาณนี้นะครับวันนี้ก็เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ